โอ้ยทำของกินเล่นเด้อ ทำของกินเล่นนะคะ ข้าวจี่บ้านค่อยก็เป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ ใส่งาขาวงาดำ แล้วก็ใส่ เนยลงไปหน่อยนึง เพื่อไม่ให้มันติดกระทะ ข้าวจี่บ้านข่อยก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ มันบ่มีถ่านเฮ็ดเด้อ กินเคี่ยวกินเล่นกับอันไวน์ขาว นะคะ ทำคนเราดัดแปลงไป ไม่ทิ้งข้าวนะคะ ถ้าให้กรอบต้องปล่อยไว้หน่อยนะ เปิดหน้าต่างก่อนเด้อ โอ้ยข้าวจี่ข้าวจี่ข้าวจี่อีสานค่ะ ข้าวจี่อินเตอร์ เห็นไหมคะหอมหุยเลย เดี๋ยววันหลังเราจะทำขนมไว้นั้น ขนมไข่ เตานี้ก็ทำขนมไข่ได้ แต่นี่มันเป็นข้าวจี่นะ โอ้ยคุ้มจริงๆเลยเตานี้ ง่ายสบายมาก ย่างบาร์บีคิวยังได้เลย ไฟมันไม่ตัดนะ นี่ ข้าวเหนียวเด้อ ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ ใส่เนย เพื่อไม่ให้ติด ใส่น้ำมันมันเลี่ยนเด้อ ถ้าไม่ใส่เลยข้าวมันจะติดนะคะ นี่ข้าวเหนียวข้าวเย็นเนี่ย เหลือจนแข็ง แต่เรามีวิธีทำ เราโรยเกลือ ใส่เกลือ ใส่อะไร แล้วก็ไปนั่งกินก๊อบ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 โอ้ยเหมาะขนาด ข้าวจี่ขนมครกนะนี่ ถ้าจะให้กรอบก็ ไม่ต้องหยอดข้าวหนา ถ้าหยอดข้าวหนาเห็นไหม ตรงนี้มันแอ่ง พอเรากลับมาตรงนี้จะไม่เหลือง ต้องหยอดข้าวบางๆนะคะ โอ้ย ข้าวเหนียวจี กินและอิ่มท้อง แถมยัง อิ่มท้องหายหิว มีประโยชน์มหาศาลเลยนะคะ นี่ ข้าวจี่ขนมครกค่ะ เราเคยเอาเตานี้ทำ หมูหมูกระทะด้วยนะ เอาหมูสามชั้น เอา เนื้อต่างๆเนี่ยย่างตรงนี้แล้วก็ทำน้ำจิ้ม เออ กินได้ เห็นไหม ถ้าเราหยอด หยอดหนา เห็นไหมคะ นี่ โอ้ เดี๋ยวกัดกัน อืม โอ้ อร่อย ไม่ต้องไปใส่อะไรเลยใส่เกลือ แล้วก็เอาเนยอ่ะ บี้บี้ละลายคลุกไปกับข้าว ถ้าข้าวมันแข็ง ถ้าถ้าข้าวแข็งมันเป็นข้าวเย็นใช่ไหมเราเอาน้ำใส่หน่อยๆนะคะ แล้วก็ยี่ยี่ยี่แล้วก็เนี่ย มันจะกรอบหอมอ่ะ อืม มา ไม่แรง หอม อืมได้ของใหม่ ได้ของเล่นใหม่ โอเค จะให้เหลืองยังไงล่ะ กดเอา นี่ หอมเนยด้วย เห็นไหมที่เขาย่างขายบางคนเขาก็ เอาไอ้มาการีนสีเหลืองๆที่ว่าแขกเขาเอาใส่โรตีน่ะ ปาดปาดข้าวเหนียวมันก็เหลืองหอม บางคนก็เอาไข่แดง มันก็เลยเหลืองนี่ถ้าเราเอาไข่แดงมาปาดปาดก็ได้เราไม่เอาเราเอาแบบง่ายๆ มันก็จะหอมเหมือนข้าวย่างเป๊ะเลยนะคะ อืม เสร็จแล้วนะ ข้าวจี่หนมครกค่อยเสร็จแล้ว พอแล้วเด้อ บายบาย โอ้ย พูดเล่นๆตั้งสี่ นาทีเลยเนาะ